โอเค สวัสดีครับ ก็อย่างที่เมื่อวานนี้นะฮะ ใครที่ดูการถ่ายทอดสดเราจะได้เห็นเรา sample ไปแล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้มาเต็มๆแล้วนะครับผมสำหรับการโชว์ตัวอย่างเต็มตัวของไอ้นี่ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้นี่ครับ นี่ฮะ สุดยอดครับ หูฟังตัวนี้ มันคือ TIAMAT เจ็ดจุดหนึ่ง หูฟังตัวล่าสุดของ Razer ครับผม ความเมพของหูฟังตัวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะฮะ เราไปดูกันชัดๆ โอเคนะครับ ความเทพของหูฟังตัวนี้ก็คือมันเป็นหูฟังที่ระบบเสียงเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่ไม่ได้ศึกษาเรื่องหูฟังมาสักเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราอธิบายเรื่อง เจ็ดจุดหนึ่ง ให้ฟังก่อน เจ็ดจุดหนึ่ง คือทิศทางของเสียง ถ้าเกิดเสียงมันมีแค่ซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดศูนย์ สองจุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดไม่ใช่แค่ซ้ายขวา มีซ้ายขวาหน้าหลัง มันก็จะเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะ แล้วถ้าเกิด เจ็ดจุดหนึ่ง มันคือเมฟของเมฟของเมฟของเมฟเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สามนะ มันมีซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะ แล้วระบบเสียงปกติเนี่ย มันจะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ชนิดที่ว่าจำลองเสียงมาให้เสียงพอออกด้านขวาจะค่อยๆ ออกด้านซ้ายจะค่อยๆ เดี๋ยวดังขึ้น เดี๋ยวค่อยขึ้น เป็นการจำลองคุณภาพของเสียงให้มันรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังจริงๆ แต่ไอตัวเนี้ยมันพิเศษกว่านั้น มันเป็นหูฟังที่เมพมาก เพราะว่ามันมีทาดาดานะ หูฟังห้าดอกอยู่ในตัวหูฟัง คือต้องขออภัยนะไม่ใช่หูฟังห้าดอกนะ เป็นลำโพงห้าดอกนะ อยู่ในตัวหูฟัง ซึ่งเนี่ยฮะ เป็นนวัตกรรมชิ้นแรกของโลกที่เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ด้วยลำโพงห้าตัว ถือว่าเป็นเรียลของจริง เจ็ดจุดหนึ่ง จริงๆ น่าพรั่นพรึงมากนะฮะ โอเคฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูนะ ต้องบอกนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยในประเทศไทยหายากมาก A เอ อาร์ ซี หรือ Essenti Resource เนี่ยนำมาจัดจำหน่ายรอบแรกเนี่ย หมดภายในไม่กี่วันนะฮะ นะ มียอดจองล่วงหน้าถล่มทลายเลย และตอนนี้ล็อตใหม่กำลังจะมาแล้วเราก็ได้สัมผัสฮะ ได้สัมผัสนะ เราแล้วจะได้เป็นคนแกะกล่องด้วยนะฮะ เราจะได้เป็นคนแกะ ตอนนี้เรามาแกะกล่องกันก่อนดีกว่า โอเคนะ ดูจากสภาพกล่องแล้วเนี่ย เราก็เตรียมคัตเตอร์เตรียมกรรไกรมาพร้อมนะ ไม่รู้ต้องใช้อะไรบ้างนะ แต่ว่าดูจากกล่องแล้วมันคงต้องแกะไอ้นี่ก่อนนะ โอเค เริ่มเลยแล้วกัน ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนรายการทำอาหารยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันแพ็คมายังไงนะ มาถึงเราก็อัดคลิปถ่ายวิดีโอกันเลย เพราะมันแกะได้รอบเดียว จะหาเป็นชิ้นเป็นๆก็ยากแล้วนะ เราเพราะฉะนั้นเรามีเวลาไม่มาก เราก็เลยต้อง ตื่นเต้นอ่ะเหมือนเด็กแกะของเล่นน่ะ แล้วก็แกะมานะฮะ โอ้แพ็กเกจสวยงามทีเดียว คือไอตัวกล่องมันก็สวยแล้วล่ะนะ Razer เขาขึ้นชื่อเรื่องการทำ packaging ให้สวยอยู่แล้ว มันจะหลายชั้นหลาย นะ โอเค แล้วตรงนี้ยังไงต่อ อ๋อ ท่านผู้ชมครับ ตื่นเต้นไปพร้อมกับเราครับ พังนะฮะ แล้วก็ไม่ไปดูคลิปรีวงรีวิวฝรั่งนะว่าเขาแกะกล่องกันยังไงนะ โอเค สวยงามมากเลยทีเดียว ใหม่ยังไม่มีใครสัมผัสฮะ อืมกลิ่นหนังยังอยู่เลยฮะ ลองดมได้นะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถนอมให้นิดนึง มามากล้องมาด้านบนหน่อยดีกว่าตัวนี้มันก็จะมีล็อกของมันออกมา เอาออกมาเอาออกมา เฮ้ย เจ๋งมากอ่ะ มันเป็นนวัตกรรมการรัดหนังยางที่มัน สมัยใหม่เหลือเกินนะ เออเจ๋งดี แล้วก็มาแล้วฮะ TIAMAT เจ็ดจุดหนึ่ง อย่างที่บอกครับเนี่ยครับ เป็น ลำโพง ห้าตัวอยู่ในหูฟังนะ แล้วก็จากที่ จากที่ไปส่องมานะ คือต้องบอกว่าหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่แอดมินอยากได้มาก อยากได้โคตรๆเล็งมาแล้วประมาณ สองสาม ปี นะ คือมันผลิตมานานมาก โปรโมทมานานมากนะ แล้วของล็อตแรกพอออกมาแล้วมันไม่ work เขากลับไปรีเมคมาใหม่เลย แล้วตอนนี้ก็ พอสมบูรณ์พร้อมก็กลับมาขายกันอีกครั้ง นี่แค่เปิดกล่องยังเหนื่อยเลยนะเนี่ย แล้วมันแกะยังไง ชึบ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 เอากล่องตรงนี้ออกมาก่อน ปึ๊บ มันล็อกด้านหลังไว้หรือเปล่า แกะยากมาก โอเค ได้ละ ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัว controller นะครับผม สัมผัสกับหนังเนื้อของแอดมินไปแล้วเป็นรอยเลยทีเดียว ก็ ตัว controller นะครับ มีการปรับระดับเสียง ปรับคุณภาพเสียง ปรับไมค์นะ ก็ปรับหลายๆอย่าง ตอนนี้ยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนแล้วกัน เอาแค่ดูตรงนี้เป็นตัว controller ซึ่งถือว่า ใหญ่มากนะ แล้วก็มีแกะสายนิดนึง ดูว่าจะเป็นไงคัตเตอร์ เด็กที่บ้านไม่ควรใช้คัตเตอร์นะฮะ มันจะเป็นกรรไกรมากกว่า ก็มีแยก ตัว controller นี้มันก็จะมี ต่อยาวเลยนะ ไม่มีสายพ่วงสายพ่วงอะไรทั้งนั้นเลยนะ ลากกันมาให้เห็นนะ ตัวนี้คือตัวหูฟังนะ แล้วก็ลากต่อมา controller แล้วก็ สายออกมากมายก่ายกอง มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย นี่มันแมงกะพรุนหรือว่าหูฟังนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีแล้วกันว่าใช้ทำอะไรได้บ้างนะ แล้วตัวนี้เป็นตัว หัวแยกสำหรับ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะ โอเค จริงๆเนี่ย ตอนแอดมินไปแอบส่องมาเนี่ย มันจะต้องมีตัว packaging ที่มัน เป็นตัวครอบตรงนี้ด้วยอะ แต่ยังหาไม่เจอ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวเตรียมตัว รอเจอรีวิวของเจ้า TIAMAT เจ็ดจุดหนึ่ง เต็มๆกันได้นะฮะ ตอนนี้เราแกะกล่องกันมาให้ดูกันก่อน แล้วเดี๋ยว เจอกันแน่นอน เฮ้ย ซูมหน้าดิ ซูมหน้าดิ เออ แน่นอน แน่นอน